เฮ้ยสวัสดีครับคนดูอยู่กับผม Lucky Max นะครับ ตอนนี้คือผมมาเล่นโลกหนึ่งนะคนดู และครั้งเนี้ยมันมีน้องคนหนึ่งเว้ยก่อนอัดคลิปอะคือตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจอัดคลิปเว้ยคนดู คือผมอะที่พูดต้องพูดเร็วนะครับคนดูเพราะว่าผมอยากให้น้องมันมากเว้ยผมดีใจแทนน้องมันนะคนดู คือตอนเนี้ยผมอะอยู่ดีผลผมก็เกิดใช่ไหมผลที่อันเนี้ย ที่เขาเรียกว่าอะไรอะคนดูอันนั้นแหละที่เกิดผลอะแล้วของผมมันเกิดไงแล้วครั้งเนี้ยผมก็เลย คราวนี้ผมก็เลยไปหาผลแล้วผมได้ผลแสงไว้คนดู แล้วน้องมันอะบอกว่าช่วยฟาร์มหน่อยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปฟาร์มกับน้องมันเองคนดู คือผมอันนี้เลยคนดูผมจะให้ผลน้องมันนะผมก็ยินดีแทนน้องมันด้วยนะดีใจแทนน้องมันด้วยนะเมื่อตอนแรกคือผมสุ่มผลให้น้องมันแล้วเว้ย นี่ไงนี่ไงเจอน้องมาแล้ว เฮ้ยเป็นไรเนี่ย <coughs> เฮ้ยน้องน้องไปไหนเฮ้ยมานี่ก่อนพี่เองจำได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันยังจำผมได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ผมช่วยมันฟาร์มเลยมันจะเสกเรือไปไหนเฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดก่อนกูไม่กล้าโยนตรงนี้เฮ้ย กูอยู่นี่เฮ้ยรับโบอันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะคนดู คือผมมาเล่นเฉยๆไว้โลกหนึ่งน้องพี่อยู่นี่เดี๋ยวผมพิมพ์บอกมาก่อนนะคนดู <coughs> ถ้าน้องเขาเห็นคลิปนี้นะอันนี้ไม่ใช่ FC นะไม่รู้จักเหมือนกันนะคนดู น้องพี่อยู่นี่นี่พี่ได้ผลแสงมาเว้ยคือถ้าเป็นผลพาก็จะดีกว่านี้นะคนดู แต่ผมให้น้องมันไปแล้ว คืออันนี้นะคนดูมานี่มานี่มานี่ก่อนนี่เด้อเฮ้ยก่อนนั้นนี่ก่อนคนดู น้องมานี่น้องพี่อยากให้น้องเลยโอ้โหพี่ดีใจแทนน้องเลยเว้ยเลยว่าน้องมันแค่450เฮ้ย435นะคนดู <coughs> ผมบอกให้มันมานี่ก่อนมา คือผมดีใจแทนน้องมันไม่คนดูเฮ้ย ก่อนนี้ก่อน โอ้นั่นได้ผลแสงตอนแรกผมสุ่มผลให้มันเลยโคตรกากเขาคนดู ผมได้ผลบอมอ่ะคนดู เนี่ยได้เลยเว้ย ผลน้ำแข็งผมว่าผลแสงดีสุดนะสำหรับตัวผมนะ ผมก็ให้น้องมาไปเลยอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะกินหรือมันไม่กินนะครับ อันนี้แล้วแต่มันเลยนะครับคนดู โอ้โหดีใจแทนน้องมาเลยว่ะคนดู ถ้าคนดูนะ อยากดีใจเอ้ย อยากแบบกินไหมน่ะกินไหมน่ะเดี๋ยวนี้นะคนดูเดี๋ยวผม บอกนะวันนึงกินเลยปะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บ ไปน้องเขากินเลยเว้ยคนดูมัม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 เลยเว้ย ถ้าคนดูอยากดีอย่างนี้นะคนดูแบบอยากเจอคนจริงใจแบบผมนะครับคนดูฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับคนดูบอกเลยนะครับ ขอให้ทุกคนสุ่มได้แต่ผลดีๆนะครับหลักล้านขึ้นนะครับคนดู แล้วก็เจอเสี่ยนะครับ เสี่ยมาเปย์เยอะๆนะครับ บ๊ายบายนะครับคลิปนี้เจอกันนะครับ